เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะได้ไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ ก็ถือว่าคนวันจันทร์มีโชคนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ปังสำหรับคุณนะคะ เช่นว่าคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่นะคะ คุณก็ได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำนะคะ มีการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจนะคะ ถึงบางคนเพิ่งเปิดร้านใหม่ เปิดกิจการใหม่ก็เหมือนมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นผิดหูผิดตาอย่างนี้นะคะ มีความสำเร็จนะคะ คนที่ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะ ล้วนแต่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็นำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ตัวเองนะคะ เงินทองโชคลาภก็ได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะจากงานประจำการทำมาค้าขายการทำธุรกิจนะคะ หรือได้โชคจากการเสี่ยงนะคะ บางคนรอคอย ข่าวในเรื่องของการขายทรัพย์สินมรดกนะคะ คุณก็จะขายได้ หรือคุณอาจจะได้ค่านายหน้ามาอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าน้องๆเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ผลการเรียนผลการสอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะจบการศึกษาหรืออะไรนะคะ น้องก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ดวงส่งเสริมกันนะคะนำพาสิ่งดีๆมาด้วยกัน บางคนก็อาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าปังนะคะ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ถือว่าคบหากันด้วยการที่สร้างฐานะร่วมกันนะคะ บางคนนะคะ ก่อนที่จะแต่งงานแต่งการหรือแต่งงานแต่งการไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าสร้างครอบครัวสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีคนที่ full option นะคะ คนที่มีฐานะหน่อยนะคะ เข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ ดูแลเอาใจใส่คุณได้อย่างนี้นะคะ ก็เช็คดูดีๆนะคะ ว่าเขามีใครอยู่ไหมนะคะ ก็ต้องค่อยๆคบหาเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนฝูงก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะมาไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดทำงานประจำรับราชการหรือทำธุรกิจส่วนตัวงานอิสระอะไรต่างๆนะคะ ช่วงนี้เงินทองก็สามเหรียญก็ถือว่าไหลเวียนดีนะคะ เงินเข้ามาสะพัดนะคะ ให้เราได้ใช้จ่ายนะคะ ให้เราได้เคลียร์อะไรต่างๆได้นะคะ ก็ถือว่าหายใจหายคอโล่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ได้เงินได้ทอง แม้แต่โชคลาภนะคะ คุณก็จะได้แบบอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่มันได้ประจำอย่างนี้ก็ได้นะคะ การเงินก็ถือว่าไม่ได้ลำบากขัดสนอะไรนะคะ ได้มาเรื่อยๆ ถึงจะได้มาแล้วใช้ไป แต่ก็มีให้มา ยังไงก็ต้องมีเข้ามา ถึงใช้ไปแล้วก็มีเข้ามาให้คุณได้ใช้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ ถือว่าช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะ ถือว่าการเรียนก็ไม่ได้กดดันอะไรนะคะ เรียนแบบชิลๆ ผลการเรียนผลการสอบก็ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดีนะคะสำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ช่วงนี้ก็ขยัน ทำมาหากินร่วมกันสร้างฐานะร่วมกันนะคะ บางคนก็มีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะ สร้างเงินสร้างทองนะคะ สร้างฐานะเพื่อที่จะ จัดงานแต่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนสร้างครอบครัวก็สร้างครอบครัวเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะเก็บเงินเก็บทองนะคะอาจจะไม่ได้มองใครนะคะช่วงนี้นะคะไม่ได้มีเวลามองใครอย่างนี้ก็ได้นะคะคนที่เข้ามาก็ยังเป็นเพื่อนฝูงกันอยู่นะคะยังไม่ได้พัฒนาไปไหนนะคะเราก็บ้างานอยู่ก็ได้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้ไพ่สี่ไม้เท้าเลยนะคะก็ถือว่าคนวันพุธนะคะช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรล้วนแต่ประสบความสำเร็จทั้งนั้นสี่ไม้เท้านะคะบางคนอาจจะรอคอยผลการสอบสอบเข้ารับราชการนะคะคุณก็จะได้แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีในชีวิตคุณนะคะบางคนใฝ่ฝันนะคะที่จะได้งานประจำที่เราใฝ่ฝันบางคนอยากจะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะหรือบางคนอาจจะสอบเข้าแพทย์อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเหมือนอสอบเข้ารับราชการนะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะรวมทั้งคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ คนที่ไม่ว่างานบริการหรือซื้อมาขายไปหรือขายของอะไรต่างๆนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ประสบความสำเร็จนะคะอาจจะหยิบสินค้าบางตัวมานะคะก็ค้าขายได้ดีได้กำไรมากกว่าปกติเงินทองก็ไหลมาเทมานะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะจากการเสี่ยงก็พอมีนะคะไม่ได้แย่อะไรนะคะก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำพอสมควรนะคะสำหรับการเรียนถือว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่จะจบการศึกษาจบสมหวังแน่นอนนะคะน้องอาจจะสอบชิงทุนไปเรียนต่อได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แผนมั่นหมายแต่งงานหรือเพิ่งแต่งงานใหม่นะคะก็ถือว่าสร้างครอบครัวที่ดีนะคะเจอคู่แท้แล้วนะคะคนที่เป็นโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่แท้คุณเจอแน่นอนนะคะเจอแล้วคลิกเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะคุยอะไรก็เป็นอะไรที่ไปแนวทางเดียวกันนะคะหลังจากที่เราอาจจะโสดมานานอย่างนี้ก็ได้นะคะบุพเพสันนิวาสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่หกไม้เท้านะคะก็ถือว่าคุณจะได้อะไรจากการรอคอยมาเนิ่นเนิ่นนานอย่างนี้นะคะบางคนรอคอยขายทรัพย์สินมรดกนะคะคอยเงินจากค่าในหน้าอะไรอย่างนี้นะคะคุณก็จะได้แล้วนะคะหรือบางคนรอคอยข่าวของการทำธุรกิจนะคะเซตระบบมาก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางพอเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะถือว่าธุรกิจของคุณนะคะก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ อยู่ในจุดที่ดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับการที่เซตระบบขึ้นมานะคะหรือบางคนทำงานประจำอยู่นะคะก็รอคอยการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งรับราชการก็จะได้ตำแหน่งใหม่โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนี้นะคะหรือบางคนทำงานอิสระนะคะก็ถือว่าจะได้งานเป็นล็อตใหญ่ๆงานวงการบันเทิงก็จะมีคนมาว่าจ้างให้เดินแบบแสดง แสดงละครแสดงหนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะคะที่คุณจะได้งานล็อตใหญ่ๆมีชื่อเสียงอย่างเงี้ยนะคะก็ถือว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำแถมมีชื่อเสียงด้วยนะคะถือว่าต่อยอดได้ก็รักษาระดับความดีมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเอาไว้นะคะถือว่าทุกอย่างจะดีนะคะการเงินโชคลาภก็มีเข้ามานะคะจากการงานนะคะก็ถือว่าดีนะคะอาจจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เน้นนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะคนจะจบการศึกษาจบสมหวังแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเรียนต่อ ในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะบางคนก็รอคอยการกลับมาของคนบางคนอย่างนี้นะคะเขาก็จะกลับมาคบหาคุณเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะรอคอยการมั่นหมายแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะก็ถือว่าสมปรารถนาแล้วนะคะจากนี้ไปนะคะหรือบางคนก็สร้างครอบครัวมานะคะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์การมีบุตรสักทีก็จะสมหวังแล้วนะคะถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีหรือทำธุรกิจร่วมกันนะคะหวังที่จะได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำสร้างฐานะได้แน่นอนนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะอยากเจอคนที่ใช่สักทีนะคะจากนี้ไปคุณก็จะเจอคนที่ใช่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะลงเอยกันได้เลยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่หนึ่งไม้เท้าก็ถือว่าช่วงนี้คนวันศุกร์นะคะก็จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะคะการงานจะนำพาซึ่งซึ่งโชคลาภการเงินมาให้เรานะคะถือว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากการงานอาจจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะคะเซตระบบอะไรต่างๆนะคะบางคนทำธุรกิจค้าขายงานอิสระต่างๆนะคะหรือทำงานประจำนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับงานแต่ถือว่า มีผลตอบแทนนะคะบางคนก็มีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือบางคนทำมาค้าขายนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะมีความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานนะคะมีชื่อเสียงนะคะหรือเข้าระบบออนไลน์หรือค้าขายในแอปพลิเคชันนะคะก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะคะจากนี้ไปเงินทองไหลมาเทมานะคะการเงินโชคลาภก็ได้จากการงานนะคะอาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆนะคะก็ถือว่าสนุกสนุกไปไม่ได้บ้าที่จะเสี่ยงมากมายนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆเป็นคนเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วหนึ่งไม้เท้านะคะบางคนจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ถือว่าจะสมหวังทุกประการตามที่เราอยากได้คณะไหนเราก็จะได้คณะนั้นนะคะหรือบางคนคาดหวังที่จะได้เกียรตินิยมนะคะจะจบการศึกษาแล้วคุณก็จะได้ดังที่คุณปรารถนานะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะอาจจะต่างคนต่างเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงานนะคะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะหรือทำงานร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันนะคะก็ถือว่านำพาชื่อเสียงนำพา ความมั่นคงมาสู่พวกคุณทั้งคู่นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้นะคะคุณก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของงานนิดนึงนะคะก็ยังไม่ได้มองใครนะคะเขาอาจจะแอบดูคุณอยู่นะคะผ่านช่วงการงานเหน็ดเหนื่อยมานะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนนะคะมาทำความรู้จักกับคุณคุณก็เรียนรู้เข้าไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่ Temperance นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตคุณนะคะเช่นว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยโยกย้ายสถานประกอบการโยกย้ายที่ทำมาค้าขายอย่างนี้นะคะถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจออุปสรรคปัญหามามากมายนะคะทำอะไรก็ไม่สมหวังสักทีอย่างนี้นะคะจากนี้ไปคุณก็จะสมหวังสมปรารถนาของคุณแล้วนะคะบางคนทำงานอิสระทำงานวงการบันเทิงนะคะมีค่ายเพลงเองแต่งเพลงเองนะคะอย่างนี้นะคะก็ถือว่าให้ล่อนไปตามโซเชียลอะไรต่างๆนะคะล่อนไป ทุกๆที่นะคะหวานๆไปเดี๋ยวคุณก็จะมีชื่อเสียงมีคนซื้องานคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายนะคะหรืองานประจำก็ถือว่าช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงบางคนทำงานประจำมานานนะคะไม่มีความก้าวหน้าก็ตัดสินใจออกจากงานมาเปลี่ยนงานใหม่นะคะก็ถือว่ามีความสำเร็จหรือจะทำธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะถือว่าก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำจากนี้ไปนะคะถ้าคุณกล้าที่จะก้าวออกมานะคะยังไงคุณมีความสำเร็จแน่นอนแรกๆทุกคนก็มีอุปสรรคทั้งนั้นนะคะเพราะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะแต่จากนี้ไปนะคะความสำเร็จมาสู่คุณแล้วนะคะการเงินโชคลาภนะคะก็ได้แน่นอนนะคะจากนี้เริ่มมีโชคลาภหลังจากที่ไม่ได้มีมาหลายปีนะคะไม่ได้มีอะไรกระเตื้องขึ้นในชีวิตนะคะอย่างนี้นะคะจากนี้ไปชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปอีกด้านหนึ่งนะคะพลิกฝ่ามือนะคะเป็นไปในทางที่ดีนะคะอาจจะรวยเป็นเศรษฐีได้เลยหรือมีอะไรฟุกๆเข้ามานะคะสำหรับการเรียนเช่นกันนะคะบางคนน้องบางคนก็อาจจะตัดสินใจนะคะที่ อาจจะซิ่วในปีแรกๆอย่างนี้นะคะก็ถือว่าไม่ได้มีอุปสรรคอะไรถ้าถามผู้ปกครองแล้วนะคะ บางทีเปลี่ยนที่เรียนใหม่คุณอาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะเพราะที่คนเรียนปัจจุบันนะคะคุณก็ไม่คิดว่าคุณจะไม่ชอบนะคะแรกๆก็ชอบพอเรียนแล้วมันไม่ใช่เราอย่างนี้นะคะก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะหรือบางคนใกล้จบการศึกษานะคะคุณก็จะจบสมหวังแล้วก็ได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะสำหรับความรักนะคะช่วงนี้นะคะก็อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนจะมีความคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะสำหรับคนที่มีความรักนะคะก็อาจจะเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะหรือตัดสินใจพูดคุยกันนะคะเปลี่ยนสถานะจาก แฟนมาเป็นเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะจบกันด้วยดีอย่างนี้ก็ได้นะคะเปลี่ยนคู่ใหม่นะคะ คบกันไม่ได้ก็ต้องห่างกันไปอย่างนี้นะคะจบกันแบบมันถามว่าอาจจะมีอุปสรรคปัญหาแน่นอนในตอนแรกนะคะพอคุยพูดคุยกันแล้วก็จะโอเคนะคะหรือบางคนมีอุปสรรคปัญหากันอยู่นะคะมีเรื่องไม่เข้าใจก็อาจจะ กลับมานะคะ เข้าใจกันมากขึ้นได้กลับมาคบหากันนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ คาดหวังที่จะเจอคู่แท้นะคะ คุณก็จะได้เจอแล้วนะคะ อาจจะมากหน้าหลายตาเข้ามานะคะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ก็ค่อยๆคบหาเป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนก่อนนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเอาอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คนคิดค่ะได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คุณอาจจะมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรบางอย่าง มีโปรเจกต์บางอย่างนะคะ ที่จะ ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างธุรกิจของตัวเองนะคะ หรือบางคนทำธุรกิจอยู่แล้วนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะขยับขยายนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมีอุปสรรคบ้าง แต่อุปสรรคทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ บางคนทำงานประจำนะคะ หรือรับราชการอะไรต่างๆ ทำงานอิสระนะคะ ก็ถือว่ามีโปรเจกต์มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณก็เดินหน้าต่อไปเลย อย่าได้ท้อนะคะ อุปสรรคปัญหาทำอะไรคุณไม่ได้ คุณจะมีความสำเร็จรออยู่แน่นอนนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะ ก็ได้จากความมุ่งมั่นตั้งใจความเก่งความขยันของคุณนะคะ คุณได้แน่นอนจากการงานนะคะ หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นงานที่มีอะไรที่ดีๆนะคะ ต่อยอดในเรื่องของชื่อเสียงมาให้คุณก็ได้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ น้องๆมุ่งมั่นตั้งใจเรียนอยู่แล้วนะคะ ผลการเรียนผลการสอบของน้องก็จะดีขึ้นนะคะ ไม่มีอุปสรรคปัญหานะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่บ้างานนะคะ ต่างคนต่างทำงานทำงานนะคะ ไม่ได้มีเวลาดูแลเอาใจใส่กันนะคะ เพราะฉะนั้นก็หาเวลาทานข้าวกันไปไหนมาไหนกันนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะบ้างานเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มองหาใครนะคะ อาจจะอยากสร้างฐานะของตัวเองนะคะ แล้วค่อยมองหาใครสักคนอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่า มีสติในการใช้ชีวิตนะคะ ค่อยๆดูไปนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ใครมีปัญหาก็สามารถปรึกษาหารือกันได้นะคะ แม่ขุนทองยินดีเลยนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ หรือจะให้เช็คดวงให้มีอุปสรรคปัญหาอะไรนะคะ บอกมานะคะ แม่ขุนทองก็จะเช็คให้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีความสุขเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ